นี่บ่พี่น้อง เพิ่นว่าบาดจะได้บินมาคือนกเจ้าครับผม หมานคัก สวยๆ เลยครับผม มาหยอดน้ำกรดกับหมานครับ บาดจะหมาน เมื่อวานไปจนเมื่อยได้แกงหนึ่งครับผม มื้อนี้มาหมานแล้วครับ สวยๆ เลยครับ ปื๊ด พุ้น ตูมเพิ่นแม่นเบิดครับผม ลุ้นกับพ่อเต้ยไปเรื่อยๆ แล้วครับผม สุดยอดเลยครับ เบิ่งกำลังวิดดินครับผม ปลุปิลิพุ้นแม่นเบิดครับผม สวยๆ เลยครับผม ปูนแม่นเบิดครับ ไกลๆ พุ้นครับผม บาดจะได้บินมาคือนกเจ้าครับผม เอามันหมานครับผมมื้อนี้ สวยๆ เลยครับ สุดยอดอีกแล้วครับผม หมานคือเก่าครับ แต่ว่าดอกดำๆ เลยครับผมมื้อนี้ สวยๆ ครับผม สุดยอดครับ